เที่ยวหน้าฝนพิชิตดอยหลวงตาก อีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักเดินป่าและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย ชวนมาสัมผัสความงดงามของวิวสวยๆ ภูเขาสีเขียว ยิ่งถ้ามาช่วงหน้าฝนแบบนี้ หรือมาช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย จะได้เห็นทะเลหมอกยามเช้า และทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม แค่คิดก็สดชื่นแล้วค่ะ แถมถ่ายรูปออกมาก็สวยมากๆ โดยดอยหลวงตากนะคะ อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย-ไม้กลายเป็นหิน เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี และเปิดให้ขึ้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ซึ่งก็จะเป็นทริปตั้งแคมป์แบบ 2 วัน 1 คืนค่ะ สามารถจองทริปผ่านแอปพลิเคชัน QueQ ได้เลย เปิดจองอาทิตย์ละ 50 คนเท่านั้น เมื่อจองได้แล้วเนี่ย ให้ติดต่อไปที่เพจ Facebook อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย-ไม้กลายเป็นหิน เพื่อส่งหลักฐานยืนยันการจองผ่านทาง inbox ได้เลย ซึ่งก็ต้องเข้าไปยืนยันการจองภายใน 3 วันเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมีหลุดจองแน่ๆค่ะสำหรับดอยหลวงตากนะคะ มีความสูงประมาณ 1,175 เมตรจากระดับน้ำทะเล เห็นสูงๆแบบนี้แต่ในการพิชิตยอดดอยเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะลักษณะเส้นทางก็จะเป็นทางราบซะส่วนใหญ่ มีทางชันบ้างสลับกันไป ซึ่งนั่นก็แลกมาด้วยระยะทางเดินเท้า 11 กิโลเมตร ในการไปถึงยอดเขา รวมไปกลับเนี่ยก็แค่ 22 กิโลเมตรเอง ออกกำลังกายชิลๆมือใหม่เดินได้สบายค่ะและที่นี่เขาก็มีค่าบริการคนนำทางและค่ารถรับส่งจากจุดรวมตัวไปยังจุดเดินป่า ซึ่งก็จะเป็นราคาเหมาจ่ายต่อ1กลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน 10 คนค่ะ มีบริการลูกหาบด้วยแต่ต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ ใครที่อยากจัดทริปลุยฉ่ำช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวนี้ ลองมาเช็คอินที่ดอยหลวงตากกันดูสักครั้งค่ะ จุดหมายคุ้มค่ากับความเหนื่อยแน่นอน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ